สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาทบทวนเพลงมุมลืมหรือยัง ถ้าไม่ลืมพร้อมกัน1 2 3 มุม90 องศา เราเรียกว่ามุมฉากมุมเล็กกว่ามุมฉากชื่อติดปาก อ้าวมุม90 องศา เราเรียกว่ามุมฉากมุมใหญ่กว่ามุมฉาก อ่านว่ามุมตรงซึ่งมุมขนาดสองมุมฉากอ่านว่ามุมตรงซึ่งมุมขนาดของมุมฉาก ที่ผ่านมาเราเรียนส่วนประกอบของมุมไปแล้วใช่ไหม ส่วนประกอบมุมไปแล้วมีอะไรแขนใช่ไหมแขนของมุมกี่แขน สองแขนประกอบกันกลายเป็นมุมอันนี้มุมอะไร อันนี้มุมอะไร อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ล่ะมุมอะไร วันนี้ครูจะมาให้นักเรียน ครูสอนนักเรียนนี่วัดมุม อันนี้เขาเรียกว่าครึ่งวงกลม ใครมีครึ่งวงกลมบ้าง ไหนนี่คือครึ่งวงกลมใช่ไหมนี่เหมือนกันไหม เหมือนครึ่งวงกลมดูนะจะมีเลข0ไปจนถึงเลข180ทั้งสองข้าง โดยมุมจะมีแขนไหมสีแดงคือแขนของมุมดูนะนี่แขนของมุมเราจะอ่านจาก ตรงแขนของมุมขึ้นไปสมมุติ เห็นไหมมันชี้ตรง90เราก็อ่านตรง90อันนี้ล่ะ แป๊บนึงนะ อันนี้มุม มุมป้านกี่องศาเอ่ย นะ เท่าไหร่นะ130ใช่ไหม180มุมอะไรนะเมื่อกี้คุณบอกได้180มุมตรงก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมมุมตรงเป็นแบบไหนต้องอยู่ตรงไหนมุมตรง อยู่ตรงนี้ใช่ไหมถึงเป็นมุมตรงนี่ ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไปกิจกรรมให้นักเรียน แต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่มทำเนาะโดยให้นักเรียนดู เหมือนเมื่อกี้ไหมเหมือนอันนี้ไหมเหมือนไหม ดูว่ามันเท่ากับกี่องศาและเป็นมุมอะไร แล้วครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอทุกคนเข้าใจไหมเอ่ย โอเค
เด็กหญิงพัชยาชมพูนุชนะคะวันนี้จะมานำเสนอใบงานมุมข้อที่1 10 องศาเป็นมุมแหลม ข้อที่2 124 องศาเป็นมุมกว้าง170 องศาเป็นมุมกว้าง ข้อที่10 164 องศาเป็นมุมกว้าง
ปรบมือ วันนี้กิจกรรมของพวกเราเนาะเกี่ยวกับการวัดมุมใช่ไหมมาสรุปกันมุมอันนี้มุมอะไรนะ มุมป้านเก่งมากอันนี้มุม แหลม อันนี้มุม อันนี้มุม แปลว่าพวกเราเข้าใจดีวันนี้ครูก็ พอแค่นี้เนาะคาบหน้าเรามาพบกันใหม่
ทุกคนทำความเคารพ